ที่ยางโอตานิเราทุกคนใส่ใจ เราเข้าใจในความต้องการของคุณ ว่าต้องการยางรถยนต์ที่ดีที่สุด เราจึงไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนายางรถยนต์โอตานิให้ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ตอบโจทย์ทุกชนิดของรถ เราเติบโตขึ้น เราคิดค้นชนิดของยางรถยนต์ที่มากขึ้น เพื่อให้ยางโอตานิคือยางที่ใช่ที่สุดสำหรับรถคุณ สำหรับคุณ โอตานิ คือยางรถยนต์ที่ดีที่เพื่อนแนะนำและอยากบอกต่อ แต่สำหรับโอตานิเรายังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการผลิตยางรถยนต์เพื่อการขับขี่ที่ดีที่สุดของคุณ เพราะคุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเรา มั่นใจใช้ยางโอตานิ